ละโงกเหลืองจ้ะงามๆสองสองดอกจ้ะสองดอกแรกแหกมาละโงกเหลืองจ้าโอ้ยตาหักคักสามดอกละโงกจ้ะละโงกขาวละโงกขาวงามจ้ะผึ้งตองจ้าคนบ่ค่อยหลายปานใดเด้อมื้อนี้จ้าละโงกเหลืองจ้าโอ้ยเฒ่าละบานละขาดหมดเลยโงกเหลืองบานเห็ดนกยูงสวยๆจ้ะโอ้โหขาวลีมันปลาเผ็กโอ้ยคือไปอยู่ในหกแท้นี่เจ้าค่ะดอกบักใหญ่นี่เกือเลยเห็ดปวกตาบจ้าตาบเห็ดตาบเห็ดอยากไหว้แล้วเด้อจ้าพี่น้องออกบ่กี่มื้อเนาะเห็ดละโงกนี่ก็เห็ดเผิ้งนี่จ้าคนกันคนก็หลายเห็ดก็บ่ออกบ่หลายเนาะสวัสดีค่ะสาวหมวยพาเลาะเด้อจ้าพามาเก็บเห็ดผาตากเสื้อเห็ดก็อยากไหว้แน่เด้อจ้าออกบ่หลายเนาะไปลุ้นกันอีกเด้อจ้ากอแดงเผิ้งสาดจ้าสาดดอกสวยๆสวยก็ยังมีเห็ดอยู่เนาะคนผ่านหลายแล้วเผิ้งเหลืองใหญ่นี่เหลืองทองคำจ้ะมันเหลืองใหญ่ละบานใหญ่ วางจั่งใดล่ะบัดนี้จั่งซี้บ่โอ้งามงามงามได้ดอกงามๆอยู่เด้อจ้ะบ่หลายจ้ะแต่ได้งามๆอยู่จ้าแดดออกดีดีจ้ะพี่น้องแต่ว่าเห็ดวายจ้ะจ้ะเห็ดวายแล้วแต่ว่าก็พอได้อยู่จ้าเดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่จ้ะได้แน่อยู่เด้อแกงหนึ่งอยู่จ้ะเห็ดน้อยๆเผิ่งน้อยๆหลายหลายไคอยู่ได้หมานอยู่ไปส่งกันอีกแล้วจ้าเห็ดดินจ้ะสามดอกขนาดจอดข้างทางนี่มาข้างทางอืมข้าวแป้งเห็ดดินจ้ะสาวหมวยเอาใบตองมาบักหลายเลยวิวผาตากเสื้อจ้ะน้ำแม่น้ำโขงแดงๆเด้อน้ำไหลหลากจากป่าจากเมืองจีนเนาะจ้ะอันนี้ลึกเติบลึกคักพูนเหวลึกเลยจ้าอยู่ตรงนี้วิวสวยเย็นดีสบายผาตากเสื้อจ้าอู้ยวิวบ่แม่นทะเลเด้อจ้ะแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงอันฝั่งทางพู้นมันเขตเมืองลาวเด้อฝั่งทางนี้มันไทยเด้อจ้าเหวลึกจ้ะตรงนี้บ่กล้าเข้าใกล้เด้อถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะเห็ดเผิ้งเหลืองน้อยจ้าเห็ดเผิ้งออบแอบเป็นหมู่ดีดีแกงแซ่บแกงนัวเด้อดอกน้อยๆบ่ยุบเด้อแกงหวานออกเป็นหมู่เป็นหมู่งามๆจ้ะเอามาสวยโคกที่สองจ้ะห้วยไส้งัวจ้ะเห็ดเผิ้งเหลืองเห็ดระโงกเหลืองจ้าระโงกเหลืองสองดอกปลาสองป่าเนาะ
อืม
ผาตากเสื้อกับห้วยไส้งัวปลาไอ้น้อยเลยเหลืองๆดีแท้ว่ะปาดมันหมานมันหมานปาดโถ่โถ่โถ่
อันเห็ดขมจั่งใด
มื้อนี้ก็มานี่จ้าไปผาตากเสื้อนี่ได้ตานี่เนาะนี่ก็เอ่อได้เห็ดปวกตาบใหญ่เห็ดระโงกข้างล่างเห็ดเผิ้งเอ่อเห็ดเผิ้งนกยูงจ้ะได้อยู่จ้ะ อันนี้ผาตากเสื้อเนาะ อันนี้แม่นห้วยไซงัวจ้ะ ห้วยไซงัวก็ได้จ้ะ อันนี้แฮ่งตาใหญ่จ้ะ ได้ตาใหญ่นะนี่ ได้เผิ้งจ้ะ หลายชนิดอยู่จ้ะ แล้วก็เผิ้งซาดจ้ะ ตองซาดก็ได้แหน่อยู่จ้ะ ข้างล่างก็มีอั่นพวกเผิ้งหลายชนิดคือกันจ้ะ ได้อยู่ นี่ก็คือห้วยไซงัว อันนี้ผาตากเสื้อจ้ะ คนก็หลายอยู่จ้ะ แต่ว่าก็พอได้อยู่เห็ด ก็ย่างไกลๆแหน่จ้ะ สองถาดนี้ห้วยไซงัวจ้ะ ถาดนี้ผาตากเสื้อจ้ะ ผาตากเสื้อจะมีเห็ดปวกตาบ ปวกตาบใหญ่ ก็มีละโงกแหน่บ่หลาย นกยูง ผึ้งสาดจ้ะ แล้วก็ผึ้งใหญ่ แล้วก็ผึ้งดอกน้อยๆจ้ะ เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งแอ้ แล้วแต่ผู้เอิ้นนะจ้ะ หลายอันนี้หลายจ้ะ แต่ว่าหั้นอยากเฒ่าแหน่จ้ะ เพราะว่าถูกฝนดูเนาะจ้ะ ก็อยากวายแหน่ทุกอย่างอยากวายแหน่หมดแล้วจ้ะจ้ะ แต่ก็ อืม ก็พอได้อยู่ มื้ออื่นพอได้อยู่จ้ะ แต่ก็เดินย่างไกลแหน่จ้ะ ย่างไกลแหน่เด้อ อันนี้ก็ห้วยไซงัวนี่ ไปถึงป่าน่ะเที่ยงแล้วจ้ะ ถึงป่าน่ะเที่ยง ย่างไกลๆแหน่จ้ะ หมานอยู่ รถก็หลายหลายเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ อันนี้หลายนี่ อันนี้หลายจ้ะ